วันนี้ขอเสนอเมนูคู่ครัวคนใต้ ครัวบ้านๆ สไตล์ริชชี่ วันนี้เสนอตอน แกงส้มปลากุเลาใส่ผักบุ้ง วันนี้ไปตลาดนัดมาได้ปลากุเลามาโลหนึ่ง แล้วก็ผักบุ้งทอดยอดแม่เอ้ย สวยงาม ผักบุ้งขาวเพพี่น้อง อ่อนน่ากินมาก เลยอยากทำแกงส้ม ตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่เครื่องแกง วันนี้ใส่เครื่องแกงซื้อมาจากหมูวันนา เป็นเครื่องแกงแกงส้มใต้แท้ เครื่องแกงพริกสด รสชาติดีอร่อย so delicious มากเลย นี่แนะนำได้เลยว่าอันนี้อร่อยสุด แล้วก็ใส่กะปิเข้าไป ใส่กะปิหรือใส่เคยพี่น้อง เพราะว่าในเครื่องแกงเขาไม่ได้ใส่เคยมาให้ เราต้องใส่เคยด้วยนะ โคเลโคเลให้เข้ากันทั้งเครื่องแกงทั้งเคย หลังจากนั้นเราก็ทำการใส่ขามเปียก ใส่ขามเปียกเข้าไปสักข้อหนึ่งเพื่อที่จะให้มันเปรี้ยว แล้วก็ค่อยตักออก หลังจากที่มันปรุงแล้ว เราก็ทำการใส่ปลากุเลาเข้าไปเลย วันนี้ปลากุเลาโลหนึ่ง กินให้แรงอกไปเลย ปลานี้มันก้างน้อยแล้วก็เนื้อมันเยอะพี่น้องเออ ได้กำไรเต็มท่าไปเลย เห็นไหมพี่น้อง โลหนึ่งได้แรงอก หลังจากนั้นก็รอสักพักให้มันเดือดให้มันปรุงให้เนื้อมันสุกก่อน แล้วก็ทำการปรุง ปรุงก็ใส่อะไรไม่มาก ใส่แค่ อันนี้เราใส่น้ำปลาร้าด้วย เป็นสูตรของเรา เราอยากใส่น้ำปลาร้าด้วยมันหอมๆ มันอร่อย แล้วก็เกลือน้ำผึ้งทรายผงอูมามิก็ตามนั้นเลยพี่น้องก็ใส่ทั่วๆ ไปนะเนาะ ที่บอกในคลิปก่อนๆ แล้วก็ใส่ผักบุ้ง เห็นไหมพี่น้องเฮ้ย ผักบุ้งน่ากินมากจ้า หรอยได้แรงอกนะแบบนี้นะ พอมันปรุงแล้วเห็นไหม บีบส้มนาวเข้าไปเหลือสักนิดเพื่อความเปรี้ยว เพราะว่าแกงส้มมาพี่น้องนะต้องเปรี้ยวๆ หวานๆ เค็มๆ เผ็ดๆ ให้มันหรอยเหมือนคนใต้อะนะ หลังจากนั้นเอาวิดๆ ให้มันทั่วๆ แล้วก็ซิมเบิงซิมเบิง so delicious พร้อมกินแล้วจ้า